สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับช่องพิชา
ยี่หวา
อีกแล้วนะคะ วันนี้พี่พิชากับน้องยี่หวาเนี่ยยืนตรงนี้จะมาทำอะไรเนี่ย
ยืนอยู่ที่ไหนนะ วันนี้เรามาเที่ยวกันอีกแล้วนะคะ พามาพักผ่อนกันที่
ซันชาม
ชาม
แต่ตอนนี้ร้อนมากเลยยี่หวา
ฮะ ร้อนเหรอ
ใช่
มีแต่คนบอกว่าร้อน
ยังไม่มีบอกว่ารักเลยโอ้ยงกห้าบาทสิบบาท
ป่าบอ <laughs> นี่นะ เรามาพักที่ซันชามรีสอร์ทนะ เขามีนะส่วนของวิลล่าด้วย นี่
เพื่อนตรงสระว่ายน้ำนั่นเลยน้ำพุ
ฮะ นี่เหรอ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นส่วนที่พักของ เอ่อ วิลล่านะคะ บริเวณนี้นะคะ เขาก็จะมีสระว่ายน้ำอยู่หน้าห้องเลย สามารถเล่นน้ำได้จากบริเวณหน้าห้องเราได้เลยนะคะ ซึ่งในส่วนนี้นะที่สอบถามมามันจะมีอยู่ประมาณแค่แปดห้องเองอะ
แปดห้องเท่านั้นนะ
ห้อง
เราพักที่นี่เหรอ
ไม่
ไม่ไม่ใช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 ่
ใช่
ไม่ใช่เหรอ อ้าว แล้วนี่นะ นอกจากวิลล่าแล้วนะ
ยัง
ยังมีรถบ้านอีก
รถรถ
อ๋อ เขามีรถบ้านอยู่สองคันนะ ฮะ พักที่นี่เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เรานอนที่
นอน
เดี๋ยวตามไปดูตามไปดูเป็นความลับก่อน
ตามไปดูดีกว่า
โห เป็นไง พี่ชายยี่หวาร้อนไหมคะ
ร้อนมาก
ร้อนสิคะ เพราะที่เราเล่นมุกไปเมื่อกี้ไงไม่มีใครบอกว่าร้อนแต่มีคนบอกว่ารัก
ฮะ
ไม่มีคนบอกว่ารักเลยไม่ใช่หรอ
เออ เอาไป เดี๋ยวเราไปดูที่พักของเราดีกว่านะ เดี๋ยวเราเดินกันไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆตามกันมาเลย ใกล้ๆหน่อยนะ
ทางของพูลวิลล่านะคะ ก็จะมี
ใช่ค่ะคุณย่า
เออสวนน้ำติดด้วย เอ๊ะไม่ใช่สวนน้ำสิสระว่ายน้ำนะไปกันเลยนี่ไง
นี่เป็นไง เป็นไง น่าว่ายน้ำไหมล่ะ
น้ำเย็นไหมเนี่ย
<laughs> อ่า พอดีนะคะ ช่วงนี้สงกรานต์นะคะ เราก็ไม่สามารถจองได้นะคะ เพราะว่ามันเต็มหมดเลยค่ะ พูลวิลล่าก็มีแค่แปดหลังเองนะคะ
ใช่มีแปดหลังเท่านั้นนะคะ ส่วนรถบ้านก็มีแค่สองหลังนะคะ
สองหลังเอง
ใช่ค่ะ
น้อย
ทางบ้านแต่ที่เราไม่มานอนรถบ้านก็คือ
เดี๋ยวนะ ที่เต็ม
จากนั้นจะไปไหนอีกแล้วคะ
ใช่ แล้วเราจะต้องไปทางไหนคะอ๋อทางนี้ ก็ไปตามทางกันไปเลย
พี่พิชาร้อนหรือเปล่า ไม่
ฮะ
สรุปไม่ร้อนเหรอ ตัวพี่เนี่ยจะไหม้แล้ว
ค่ะ
พี่จะไหม้เลย ว่าค่ะเพื่อนๆ
เราเจออะไรเนี่ย สิงโต
เจ้าทิน
อุ้ย เจ้าถิ่น
เราเจอสิงโต
เราเจอเจ้าถิ่นอ๋อเราที่ชะงักแล้ว เรายิ้มชะงักแล้วเจ้าถิ่น
โอ้ยิ้มด้วย
ยิ้มด้วยครับ ยิ้มด้วย
เขาไม่ดุนะเขาไม่ไม่
บ้านห้อง
ไหน ตรงนี้มีอะไรอ่ะอูหมูเห็นไหมเนี่ย
มีหัวใจ อ่ะเดี๋ยวเราไปห้องตัวเองกันดีกว่า
ไปไปไปดูสิ ตื่นเต้นแล้วเนี่ย
ตามพวกเรามาเลยนะคะใครอยากมาซันชามเนี่ย ก็ ขับรถมาที่ซันชามได้นะคะ
ช้างอยู่ที่ไหน
ที่ไหนคะ
แกง แกงกระจาน
จังหวัด จังหวัด
บุรี
อ้าว
เจอพี่ซันดี้
ถึงพนักงานต้อนรับแล้ว
อันนี้พี่คนรับเหรอุ้คะ
ค นๆนะเนี่ย
สวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ลูกค้าเชิญได้เลยนะคะ
ค่ะ อันนี้ห้องนี้ฉันเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ตามมาเลยค่ะเพื่อนๆตามมาดูเลย
อันนี้ส่วนของเต็นท์ใช่ไหมคะ อ๋อเดี๋ยวแต่ว่า
อ๋อนี่
มันจะร้อนไหมอะคะ
อ๋อนั่นน่ะสิตายแล้วเราจะมาจองเป็นแบบเต็นท์เป็นกระโจมไหมหรอ
ต้องถามพี่เขาแล้วพี่เขาก็ไปแล้วด้วยเนี่ย
โอ้พี่เขาไปแล้วอีกเรียกเขาสิ
พี่คะ
พี่แอน
ที่นี่ ที่ที่นี่มี
ที่นี่มีแอร์ไหมคะ
แอร์ไหมคะ เพราะว่ามันจะร้อนนะคะ
อ๋อกลัวว่าเต็นท์จะร้อนเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูเลยนะคะ
ค่ะต้องถอดรองเท้านะคะ
ลูกค้าไม่ต้องกลัวเต็นท์ร้อนค่ะ เพราะว่ามันร้อนอยู่แล้ว ร้อนชัวร์ชัวร์เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนนะคะ ว่ามันร้อนหรือเปล่าโอเคไหม
เปิดได้
อ่า
พร้อมยังคะ พร้อมยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ตามเข้าไปดูเลยนะคะอ่า
หนึ่ง
ดูสิ
สอง อ๋อ เดี๋ยวก่อนค่ะถอดรองเท้าวันนี้มีบริการถอดรองเท้าให้ลูกค้าด้วยเหรอเนี่ย โอ้
พนักงานนี่หน้าตาดีเนาะ
ขอบคุณชื่ออะไร
โอ้ยตายแล้ว
ชื่ออะไรคะ
ชื่อทรายค่ะ พร้อมนะคะหนึ่งสอง
สองสาม
ว้า
โอ
ว้ โอ้
อ้าว
อ้าว
อุ้ย
อ้าว
อ้าวแล้วนั่นใครอ่ะ
อันนี้ใครอะคะ
อ๋อแขกแขกมาใหม่ค่ะ
เฮ้ย เข้าห้องผิดหรือเปล่า
อ้าวตายแล้วเข้าห้องผิดอ๋อขอโทษค่ะพามาผิดห้องค่ะ
เขาห้องผิดเหรอคะ ขอโทษ อ๋อขอโทษ
อันนี้ก็จะเป็นกระโจมสำหรับสองคนนะคะ
ค่ะอันนี้เป็น
แนวคู่รัก แนวคู่รัก แนวคู่รัก
แนวพูดละ
เยร้อนไหมคะ ร้อนไหมคะ
มีแอร์ไม่ใช่เหรอ
โอ้โห
อ้าว
คือตอนนี้นะคะ ข้างนอกเนี่ยแดดร้อนมาก แต่พอ
แต่ว่าข้างใน
ข้างในเย็นมาก
มันเย็น
แต่ในห้องนี้เย็นมากเลยนะคะ อันนี้เป็นแอร์ด้วยนะคะ ตอนนี้เราเปิด ยี่สิบเอ็ด
เอ๊ะ ดูซิแล้วเราจะเข้าห้องน้ำยังไงอะ ดูซิมีที่เข้าห้องน้ำเปล่า
โอ้ยย่า
เอาตายแล้วไม่มีที่เข้าห้องน้ำ
ย่าถามไม่ได้เลยได้เลยมันมีสิคะย่า
อ๋อ เขาทำห้องน้ำแยกไว้ให้จากเอ่อกระโจมนะคะ นี่ค่ะ
อ่ะแต่ถามว่ามันเป็นยังไงอะไปตะลุยกันเลยเอ้ยไปดูสิคะตะลุยอะไร
ตามไปเลยตามไปเลยค่ะ
นี่มันก็เหมือนเดิมนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นสำหรับสี่คนนะคะ
อยากพูดว่าเปิดเลย
ดูดูอ่า
เพื่อนค่ะอันนี้ก็เป็นเตียงของเรานั่นเอ
อันนี้นะคะเป็นห้องที่เราพักนะคะ
ง ห้องที่สี่เตียงนอนสี่
ก็จะเป็นที่นอนสำหรับสี่คน
สำหรับสี่ คน
แล้วเขาก็จะทำเป็นที่นอนสำหรับ
สำหรับ
สองที่นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ข้างในนี้ก็จะมีแอร์ด้วยนะ
อุ้ยเดี๋ยว
เด็กๆ เด็กๆ หรือใครที่มาพักไม่ต้องกลัวร้อนนะคะ
เราไม่ทันได้
แล้วเดี๋ยวคืนนี้เราจะมาดูนะคะ ว่ามันจะหนาวแค่ไหนนะคะ ในนี้ก็จะมีโทรทัศน์ให้เรา ก็ถือว่าโอเคนะคะ ไม่คับแคบ ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวคืนนี้เราลองมาดูกันนะคะ ว่าการนอนแบบนี้จะเป็นยังไงบ้างนะเด็กๆนะ บอกเพื่อนๆก่อนนะ เดี๋ยวเราเจอกันที่สระว่ายน้ำ
เพื่อนๆค่ะตอนนี้เราก็จะไปว่ายน้ำ สวิม สวิม
อันนี้ก็เด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ที่จะไปว่ายน้ำกัน
เติมเหมือนกัน
อ๋อเซิร์ฟก็อยากเล่นใช่ไหม ไปเลยค่ะ เราตามเด็กๆไปนะคะ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของเต็นท์ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็มีส่วนของวิลล่านะคะ พูลวิลล่าก็จะเป็นสระว่ายน้ำที่อยู่หน้าห้องน้ำเลยนะคะ เดี๋ยวเด็กๆจะพาไปดูนะคะ ตรงส่วนนี้ก็เป็นส่วนของพูลวิลล่านะคะ ซึ่งเขาจะมีอยู่ประมาณแปดห้องนะคะ แล้วก็บรรยากาศดีมากเลย เด็กๆ happy มากเลย พาพามาชมวิลล่านะคะ เดี๋ยวเราจะไปส่วนไหนกันอีกคะ ตรงส่วนนี้ก็เป็นส่วนของรถบ้านนะคะ แล้วเราก็จะพาไปในส่วนที่เป็นสระว่ายน้ำที่เด็กๆกำลังจะไปว่ายนะคะ
เย้ ถึงแล้วนะคะ สระว่ายน้ำ
ว่ายน้
นี่นะคะเป็นสระว่ายน้ำส่วนกลางนะคะ เดี๋ยวเราจะเล่นกันตรงนี้นะ
ตรงนี้นะ
เล่นทรงทัวร์วิลล่า
ใช่ เพราะอันนั้นก็เป็นส่วนตัวนะ แล้วนี่มีสไลเดอร์ด้วย มีสไลเดอร์ด้วย ใครจะกล้าเล่นบ้างเนี่ย
กล้าค่ะ
ไหน คนกล้าอยู่ไหน คนกล้าอยู่ไหน ไหนโผล่หน้ามาหน่อยสิคะ แน่นะ แน่นะ นะ เดี๋ยวมาดูกันว่าพี่วิชาจะกล้าจริงหรือเปล่านะ ไป ลงน้ำกันเลย เด็กๆ แล้วก็คุณปู่คุณย่านะคะ ไม่ได้มาเที่ยวนานแล้วค่ะ เพราะว่าสถานการณ์โควิดนะคะ โอ้โห ตื่นเต้นกับการเล่นน้ำเลย เป็นไง เป็นไง นี่ เดี๋ยวย่าเยี่ยม เดี๋ยวลองถามพี่สแตนดี้ดูนะ อาซายนะ ว่ากล้าไหมอะกะสไลเดอร์อะเออ ไม่กล้ามั้ง ว้าว มันก็ไม่แน่นะ เดี๋ยวลองท้าอาอาซายดูสิ อาซายกล้าไม่กล้านะ
จับอันนี้อยู่
จะเห็นต้นไม้ เห็นภูเขา เป็น background เป็นเบื้องพื้นเบื้องหลังให้เรานะคะ อ่า เรียกปูแขกไปเลย ปูแขกยังไม่ลงอีกเหรอ โอ้โห พักผ่อน อ๋อ ปูแขกเขา เขาพักผ่อนริมสระก่อน
ห้ามโดด แต่กระโดดตรงนี้ก็ไม่ได้
น้ำใสมากเลย แล้วก็บรรยากาศดีมากเลย แขกลงไปแล้วนะคะ ปูแขก ทนเสียงเรียกร้องของหลานๆไม่ไหวนะคะ อ่า ตรงนี้ก็เลยเป็นกลุ่มของปู่ย่าพาทัวร์ ใครจำได้มั่งปู่ย่าพาทัวร์ ตอนนี้นะคะ มีการท้าทายกันนะคะ ว่าใครจะถึงสระก่อนนะคะ ขอบสระก่อนนะคะ ระหว่างแม่ลูกนะคะ มาแล้วค่ะ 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 ใครแตะก่อน อ้าว โอ้โห แล้วอันนี้ล่ะคะ แข่งอะไรกับเขาคะเนี่ย
จริงเต่าค่ะ
อ๋อ แข่งเต่า ยะ พี่ชา พี่ชาบอกยะหงุ่นสิว่า เราแข่งใครถึงช้าเป็นผู้ชนะนะคะ
เราแข่งใครถึงช้าเป็นผู้ชนะ
อ้าว ไม่ใช่ ไม่ใช่ถึงก่อนชนะนะ หนึ่ง สอง สาม มาแล้วค่ะ คุณพ่อคุณแม่แล้วก็อาซายนะคะ ดูซิว่าใครจะถึงก่อน โอ้โห ไม่ยอมกันเลยค่ะ ไม่ยอม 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 อ่ะ อ๋อเอาย่าย่าแพ้แล้วตีรวน ย่าแพ้แล้วตีรวน เป็นไงอาซายเจอสองรอบ ไม่ไหวเลย โอ้โห ตื่นเต้นกับการเล่นน้ำเลย ยี่หวาเขาก็สนุกอยู่กับการดำน้ำนะ ว้าว เก่งมาก อืม
โอ้วันนี้ถือเป็นการที่ว่ายน้ำนาน
เนี่ย ไหนไหนมันมีส่วนที่เป็นสไลเดอร์ด้วยไม่ใช่เหรอ ชวนอาซายไปสิ ดูซิว่าจะจะเป็นยังไง จากที่เมื่อวานนี้เราไปเล่นมา
กล้าเปล่ากล้าเปล่า
กาเปล่า ไปมา
มาดิครับ
จะตื่นเต้นไหม ไปเร็วเด็กๆไปเชียร์ทรายกันเร็ว
มาเร็วพิษ
ไป
พี่ชายลงกับอาไซนะ
เป็นไงล่ะ อาทรายนี่ สไลเดอร์ส่วนนี้นะ
เนี่ยตอนนี้เรายืนอยู่ที่อะไรเนี่ย ข้างหลังเราเป็นไรสไลเดอร์ แล้วแล้วเดี๋ยวเราจะลงสไลเดอร์ไปปุ๊บไปตกตรงไหนสระน้ำ
มันจะมีสระอีกข้างล่างนะคะ รองรับไว้นะคะ
โอเคไหมเพื่อนๆ เราพร้อมจะไปกันหรือยัง อ่าไม่พร้อมแล้วใครจะเป็นหน่วยกล้าตายก่อนคะ
ไหน มีใครจะลง อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่ไงพี่ๆเขายังกล้าเลย นี่
เดี๋ยวให้ปูหมูไปรอรับ
เดี๋ยวให้ปู่หมูไปรับนะ อ่า อาซายอ่ะ อาซายไปไหม
ไป
อ๋อพี่พิชากำลังตื้ออาซายเหรอ
ได้ไป
อ๋อได้ได้ได้
เดี๋ยวไปเดี๋ยวลงกับย่า
เราไม่ลงไปเลย
ย่าก็ไม่ลงไงก็อยู่กับย่าไงแต่อยู่กับย่าไง
หนูไม่ลงสไลเดอร์
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เดี๋ยวยืน
อุ้ย ยังงุน
โอ้
ยังงุนจะลงสไลเดอร์
ฮะ
นั่น
โอ้
ยังงุน
อ้าว ตอนนี้คนที่จะไปคนแรกกลายเป็นยังหุ่นเรานี่เอง ยังหุ่นทักทายหน่อยยังหุ่น ยังหุ่นอย่าเพิ่งสิ ข้างล่างมายัง ข้างล่างพร้อมยัง อ่า ได้ยินเสียงยังหุ่นอ้า ดู เกาะหลังมันจะโอเคป่ะตรงเคิร์ฟตรงเนี้ย
คะ
เฮ้ยถ้าลงตลก
ได้อยู่นะคะ
ทำไง พี่ชา
เพราะว่าถ้าเกิดว่าไปข้างหน้าของทรายกลัวว่าตัวของทรายจะทับ
พี่ชาอย่าปล่อยอาซายนะลูก
ชา
เดี๋ยวก่อนนะคุยตรงนี้ก่อนนะ
หนูปล่อยตอน
ดู
หัวโขกอะไรหรือเปล่า ไม่ต้องไปสูง เล่นคนเดียวไหมเอ๊ เล่นคนเดียวไหม
เดี๋ยวพี่วิชาจะลองใหม่นะครับ อ่านั่งลงก่อนแล้วอย่าเพิ่งไปนะอย่าเพิ่งไปจับให้ดีก่อน อ่าบ๊ายบาย มาแล้ว เยี่ยมเลย
สนุกไหม
สนุก
บอกกูเร็วสนุกไหมทุกคนบอกทุกคนเลย
สนุก สนุก
สนุก
เสียวไหมเสียวไหม
เสี่ยวไหม
ไม่เสียวเลย
ลงคนเดียวไหม
เออ
เอ
แล้วใครจะรับ้อ่ะ
ยจับอย่าใครรับเองกล้าเปล่า
ถ้าได้ถ้าได้ก็เอาค่ะ
โอ
โอ้ย
้ ไม่กลัวเลยเหรอ ป่ะป่ะ
ต้องแค่อย่างเงี้ย
เออปิดตา
โอ
ปิดตาห้ลุดสไลเดอร์มาเลย
กรีดเปล่ากรีดป่ะกรีดเปล่า
กรี๊ดไหมเมื่อกี้กรี๊ดไหม
ไม่
โอ้โห
โอ้โห
แสดง
กรีด
แค่ว้
ว่ามัน
ได้นะ
าว
กรีดได้นะกรีดได้นะ
อะไรนะพี่วิชาตะกี้พี่ชาว่าไงนะ
เอาไปรอตรงนั้นไหม
พี่วิชาจะไปคนเดียวเหรอ โอเคโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าพี่วิชาจะไปคนเดียวเนี่ยพี่ชาจะกล้าหรือเปล่านะ อ่ะพี่ชานั่งก่อน อ่า ดูก่อนสู้ไม่สู้
สู้
สู้สู้หยุดก่อนลูก
เอาไปยัง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
พร้อมมาก
อ่าพร้อมมากมือเก็บ เก็บกับที่อก
ยัง
ไปเลย
กรี๊ดด้วยเหรอ มาคนเดียวแล้วมันเสียวอ่ะ
ไหนไหนบอกว่าไม่เสียวไง อ่ะบอกเพื่อนเพื่อนสนุกไหม
สนุกมาก
เสียวเปล่าเสียวเปล่า
เสียวนิดเดียว
โอ้โหเสียวนิดเดียวแต่กี้เสียงแหลมเลย
กรีดดังมาก
เมื่อกี้หนูเล่นสองรอบแล้ว
โอเคโอ้ อ่ะไป พอแล้วเนอะไปเล่นข้างบน
ไปพอแล้วไป
โอ้ ไป
ไปเล่นข้างบนไปขึ้นหนึ่งได้ไหม
ปีนขึ้นไปเลยนะ
ไปได้ไม่ได้
ว่าไงคะ โอ้โห เสียงนะ เสียงแบบกรี๊ดทั่วเลยอะ
ไม่ใช่ย่ามองไม่เห็นเลยเมื่อกี้เนี่ยย่ามองไม่เห็น
ก็ยาหม่องไม่ยอมดู
ตะกี้ได้ยินเสียงกรี๊ดด้วย อมนกหวีดไว้เหรอคะ ฮะ
กรีดเสียงแหลมเลยอะ
เสียงแบบโอ้โห ลั่นสระเลยอะ
จม
พี่วิชากินนกหวีดไปอะตะกี้นะยี่หว่า
ยี่หว่าไม่สนใจเหรอ
ทุกคน
ไม่ใช่ไม่ใช่ปิดอย่างนั้นหมายถึงว่าเราจะไปคลิปต่อ
เป็นยังไง เป็นยังไง เล่นน้ำสนุกหรือเปล่า โอ้โห พี่พิชาก็ไปสไลเดอร์มาด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้เด็กๆหิวกันหรือยัง
หิวแล้วค่ะกินสาหร่ายกับอันเนี้ยเหรอ
หิวกันหรือยังคะ หิวกันแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไป เดี๋ยวเรา
ปลาหมึกกับอันนี้เหรอ
เหรอ อ๋อ อันนี้ไว้ดำน้ำนะ เดี๋ยวเราจะไปปิ้งย่างหมูกระทะกันดีกว่า ที่นี่ก็มีหมูกระทะด้วยนะ ไปเลย ไปเลย ไปเลย
ดีกว่า
ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนของทางรีสอร์ทนะคะ เขาก็ประดับไฟไว้อย่างสวยงามค่ะ เด็กออกมากินข้าวกันแล้ว
มาแล้วค่ะ
เอาว้าว
ชุดอะไรเนี่ย
ว้าวว้าวว้าว
ชุดเชือนเผา
ชนเผ่า แหมแต่งชุดมาธีมของเต็นท์เลยนะคะ
แต่เพื่อนๆดูครอบครัวเราสิคะ
ไหน
ใส่ชุดนอน
ไหน ไหนดูสิ อ้าว
เก็บสิ
ทอมาทางปู่กับย่า
ต้องเก็บสิเสียดาย
ทำไมเป็นชุดนี้แล้วล่ะคะ อ๋อ เขายอมแพ้หนูไง ไหน ไหนขอดูหน่อย โอ้โห สวยมากเลยค่ะ ไหน ไหน ว้าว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 โอเค
ไป eating ก่อน ไป eating ก่อน
นี่นี่ก็มี เดี๋ยวให้คุณพ่อ ให้คุณพ่อนี่ เปิด
โอเค พรุ่งนี้เจอกันนะคะที่สระน้ำ
เจอกันนะคะที่สระว่ายน้ำสวิม
อ่า คืนนี้ก็ Good night ก่อนนะ
ก็ไป sleep
ไป
ก็ไป sleep
อ่า ไปกันนะคะ พรุ่งนี้พบกันนะคะ
พรุ่งนี้พบกันนะคะ
อันนี้ก็เป็นเช้าอีกวันหนึ่งแล้วนะคะ อ่า ย่าหม่องก็เตรียมพร้อมแล้ว เด็กๆพร้อมหรือยัง เราจะไปทานข้าวกันแล้วนะ
แล้วค่ะตะลุยเซิร์ฟมาด้วยแต่เพื่อนๆต้องระวังนะ
ตะลุยเซิร์ฟมาด้วย
ค่ะ
อ่า ใช่ เพราะว่านี่มันเป็นระยะสั้นๆนะ แต่ถ้าเล่นจริงๆเราต้องใส่ safety ให้เรียบร้อยนะ อย่าประมาทกันนะคะ ไปไปทานข้าวกันดีกว่า น่ะ เด็กๆนำหน้าไปแล้วค่ะ เดี๋ยวขอไปทานข้าวกันก่อนนะคะ
ตามพวกเรามาเลยนะคะ
ช้าด้วย บรรยากาศด้านข้างๆนะคะ
เราถึงที่กินอาหารแล้วนะคะ อาหารเช้าของน้องยี่หว่าเองนะคะ นี่ซอสเป็นรูปหัวใจเลย อันนี้หนูจะเอาดวงหัวใจไปให้เพื่อนๆนะคะ
อืม อร่อยไหมคะ อาหารเช้า
อร่อยค่ะ
หลังจากทานข้าวกันเสร็จนะคะ นะคะ ก่อนที่เราจะเช็คเอาท์ออกนะคะ เราก็มาหามุมถ่ายรูปสวยๆกันค่ะ
วี ไอ พี เรามองไปด้านหน้าเนี่ยมันเป็นร้านนะคะที่ชำซันชาม มุมนี้ถ่ายรูปออกมาแล้วสวยมากค่ะ
อ้าว เราเจออะไรนะเนี่ย มีนางเงือกด้วย หลังจากทานข้าวกันเสร็จนะคะ เด็กๆก็ขอเล่นน้ำกันอีกหนึ่งรอบนะคะ ก่อนที่เราจะเช็คเอาท์ออกนะคะ
มาค่ะ แล้วค่ะ
ไป เอาใหม่เอาใหม่ ว้าวนางเงือกพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ไปเลย ลงสระกันไปเลย ยี่หว่าตามพี่ก็ไปเลย นั่น โอ้ยสวยมากเลย ไหนตีขาสิ อ้าวนางเงือกคนนี้พร้อมหรือยังคะ โอ้ยเก่งมากเลย อ้าว ไปเลย ขอดูนางเงือกหน่อย โอ้ยนางเงือก อืม เห็นไหมหนุ่นๆ ว้าว ว้าว
น้ำไม่สีใส
มีเวลาอีกสิบนาทีนะคะในการเล่น เก่งมากเลยค่ะ
เด็กๆ happy มากเลย เออ เหมือนนางเงือกงอขางั้นก็ได้ ตีให้เห็นหาง
เดี๋ยวนางเงือกจะกลายเป็นคนแล้วนะคะเดี๋ยวนางเงือกก็จะกลายเป็นคนแล้วนะคะ ยิ้มปากกันได้สักที
ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับกันแล้วนะคะ งั้นถ้าใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืม
แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ค่ะวันนี้เราคงต้องลากันไปก่อนนะ บ๊ายบายนะคะ